ที่หอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เจ้าหน้าที่พยาบาลจากโรงพยาบาลจังหวัดยโสธร โดยนางพัชรินทร์บุญเดช พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลจังหวัดยโสธร เผยว่าในการปฏิบัติหน้าที่มีความเสี่ยงกับเชื้อไวรัสที่กำลังระบาดหนักในขณะนี้ แต่พยาบาลยังคงต้องปฏิบัติหน้าที่ในการรับบริจาคโลหิต เนื่องจากในคลังเลือดเริ่มมีปริมาณโลหิตลดน้อยลง ขณะที่เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติงานได้มีการป้องกันตนเอง ใช้เครื่องป้องกันที่สร้างขึ้นจากวัสดุที่โรงพยาบาลได้รับบริจาค อาทิเสื้อกันฝน หน้ากากอนามัย และหน้ากากกันละอองฝอย ด้านของนายอภิรักษ์ป้องกันในอำเภอเมืองยโสธร พร้อมเหล่ากาชาดอำเภอเมืองยโสธร และสมาชิก เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจ และร่วมบริจาคโลหิต และในส่วนของผู้ร่วมบริจาคโลหิต เจ้าหน้าที่ได้มีการคัดกรองสอบประวัติอย่างละเอียด สวมใส่หน้ากากอนามัย และจัดที่นั่งให้ห่างกัน 1 เมตร วีรพลบุญเดช รายงานณ ที่ว่าการอำเภอโพนทอง